คนบางคนนะยังคิดว่าใช้20,000แต่20,000ตอนอายุ60คนละตังค์กันนะ
ไม่เป็นไรเรายังไม่พูดถึงเงินเฟ้อเราพูดถึงเงินตอนเนี้ยนะครับว่าเนี่ยคุณใช้ได้ไหมนั้นโจทย์แรกคือ
เราไม่พูดถึง
ลองใช้จ่ายแบบนี้ดู
ลองใช้จ่ายดู มันน่าจะสนุกนะ
<laughs> ลองดู <laughs> แล้วอย่าใช้แค่เดือนเดียวนะ
วันละ100ได้ไหมยังใช้ได้ไหมตอนนี้
อย่าใช้แค่เดือนเดียวนะลองใช้ไปประมาณสัก 5-6 เดือนดูหรือ1ปีดูว่าคุณใช้ได้ไหม
มันน่าจะเป็นจริง
เพราะเกษียณมันจะเป็นช่วงเวลานั้นจริงๆของชีวิตคนวัย50หรือ50ถึง55เนี่ยควรจะต้องลองละ
อ่า
แต่ว่าพอวัย50ถึง55เนี่ยการลองใช้จ่ายเงินจริงในวัยเกษียณเนี่ยคือเขาอาจจะไม่ได้มีเวลามากพอที่จะสร้างเงินเกษียณได้มากกว่านี้แล้วนะแต่มันทำให้เขาได้เตรียมตัวว่าพอถึงวันนั้นคุณจะต้องลดค่าใช้จ่ายและเริ่มประหยัด
ใช่
เห็นไหมเพราะถ้าวันนี้เขาเกษียณตอน60แล้วเขามีอายุ55ปีเนี่ย5ปีจะเก็บเงินยังไงอ่ะชอช้าง แต่มันคือเตรียมตัวใช้จ่ายที่เหมาะสมไง
เตรียมตัวใช้จ่ายที่เหมาะสมว่าค่าใช้จ่ายของคุณจริงๆควรจะมีอะไรบ้าง
ครับ
เอาตัวเราก่อน
ตัวเราก่อน
เอาตัวเราก่อนเพราะว่า
นะครับ คราวนี้บางคนเนี่ยอยู่กับคู่สมรสก็ต้องลองใช้กันทั้งครอบครัวถ้าเป็นเงินกระเป๋าเดียวกันไอ้ข้อที่2เนี่ยข้อแรกคือลดในเรื่องของลองค่าใช้จ่ายจริงนะครับ
อ่า
ข้อที่2อย่างที่บอกที่พูดกันมาก็คือในเรื่องของภาระหนี้สิน
ภาระหนี้สิน
นะครับภาระหนี้สินเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องมาดูว่าภาระหนี้สินที่มีอยู่เนี่ยมันเดินทางไปจบก่อนเกษียณไหมหรือถ้าไม่จบจะทำยังไงให้มันจบก่อนเกษียณ
แต่ว่าอย่าเพิ่มหนี้นะ
ปัญหาก็คือพอเรารู้ว่า1คือโจ
ส่วนใหญ่หมดแล้วเพิ่มต่อ
ทย์คือเราวางแผนว่าวัยเกษียณ60 แล้วภาระที่เรามีณวันนี้มันจบก่อนเรา60แล้วสบายใจได้แล้วแต่บางคนไม่ได้คิดต่อไงว่าอย่าไปสร้างเพิ่มเพราะฉะนั้นต้องมาดูว่า1คือภาระทั้งหมดเนี่ยมันต้องจบนะครับถ้าไม่จบจะทำยังไงให้มันจบ
อ่า อ่า ครับ แล้วทำไงพี่จิม
ก็คุณไหนต้องใช้วิธีการลดค่าใช้จ่ายณวันนี้เพื่อไปจ่ายหนี้หรือภาระให้มันมากขึ้น ให้มันจบเร็วขึ้นอย่างง่ายๆเนี่ยนะครับเรามีเทคนิคของการที่จะเรามีภาระค่าผ่อนบ้านอยู่ใช่ไหม
อ๋อ มีครับ
ผ่อนบ้านเนี่ย นี่ภาระบ้านเนี่ยค่าผ่อนบ้านเนี่ยมันเป็นหนี้ที่เป็นเงินต้นลดดอกเบี้ยมันลดพร้อมเงินต้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่เพิ่มขึ้นกว่าคือเราจ่ายผ่อนเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิม 10% ทุกๆเดือน
อ่า
อันนี้ก็เป็นเรา
เป็น top up เพิ่มขึ้น
รู้เทคนิคอยู่แล้วว่า
อ่า
เราเพิ่มไปสมมติว่าปกติเราผ่อนบ้านอยู่ 15,000 เราเพิ่มอีก 1,000 2,000 หรือ 1,500 ต่อเดือน
เป็น top up ไป
ไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นเงินที่จะไปลดเงินต้นทันที
ลดเงินต้นเพราะว่าดอกเบี้ยมันหักไปใน
ใน 15,000 นั้นชุดนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
15,000 ชุดนั้นอยู่แล้ว
เวลาของการผ่อนเนี่ยมันก็จะสั้นลง
ครับ
มันภาระของเราก็อาจจะจบลงก่อนนะครับนี่คือวิธีการที่จะลดภาระหนี้ให้จบก่อนเกษียณได้
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าไอ้ภาระหนี้เรื่องของรถเนี่ยอันนี้ไม่มันใช้เทคนิคนี้ไม่ได้นะเพราะว่าดอกเบี้ยของค่าเช่าซื้อรถเนี่ยมันเป็นดอกเบี้ยที่
มันคงที่
<laughs> มันนิ่ง
มันคงที่มันไม่ได้ลดต้นลดดอก
มันไม่ใช่ลดต้นลดดอกใช่นะครับ
ไม่ได้ลดต้นลดดอกท่านผู้ชมต้องดูให้ดีคือถ้าจะไป ให้หนี้มันหมดเร็วลดต้นลดดอกอ่ะไปหนี้บ้าน
ใช่นะครับหรือ
เพราะรถเนี่ยไม่อาจจะมีดอกเบี้ยนิดเดียว
ใช่นะครับ
นิดเดียว
หรือไม่ถ้าเกิดว่าเราดูว่าภาระมันสูงเนี่ยหลักง่ายๆก็คือช่วงนี้ถ้าเรามี credit rating ดีนะครับผ่อนบ้านมา ดีนะครับเราก็ไปรีไฟแนนซ์ซะ
อืม อ๋อเพราะว่าการ
นะครับมันมี 2ทางนะครับหนึ่งคือไปเจรจากับ
อ่า
ธนาคารที่เราไปกู้ไว้นะครับขอลดดอกเบี้ย
อืม อืม
ถ้าผ่าน3ปีนะครับบางธนาคารก็จะลดให้เราได้
อืม
นะครับหรือถ้าเราคิดว่าเราเจรจาเขาแล้วเขาไม่ลดนะเราก็ไปหาสถาบันการเงินใหม่เพื่อรีไฟแนนซ์ดูนะครับซึ่งในเงื่อนไขใหม่เราอาจจะได้ดอกเบี้ยที่ถูกลงกว่าเดิม
อืม ใช่เพราะว่า
นะครับซึ่งมันทำให้เราภาระเราจบลงเร็วขึ้น
ดอกเบี้ย6กับดอกเบี้ย3คนละเรื่องนะ
ใช่
คนละเรื่องหรือว่า4.5กับ3ก็คนละเรื่องแล้ว
ใช่นะครับ
นะท่านผู้ชมอยากจะบอก
อันนี้ก็ต้องแต่ว่าเวลาเราไปรีไฟแนนซ์เนี่ยก็ต้องมาคำนวณเรื่องค่าจดจำนองใหม่
อ่า
ที่ส่วนเพิ่มที่ต้องจ่ายไปเนี่ยเพื่อเทียบกับภาระ
คือมันไม่ใช่แลกเปลี่ยนกันง่ายๆท่านผู้ชมว่าวันนี้
อัตราดอกเบี้ย <laughs>
อ่าฉันหยุดแล้วแล้วฉันไปเอาใหม่มันมีการค่าธรรมเนียมค่าอะไรอีก
อ่า
ถ้าค่าธรรมเนียมเนี่ยแลกกับ ย้ายมาบริษัทนี้ย้ายมาธนาคารนี้แต่โดนค่าภาษีค่าธรรมเนียมค่าแลกเปลี่ยนค่าจดกู้
อืม ครับ
จำนองจดจำนองใหม่
จดจำนองใหม่ อืมนะครับ
อีก200,000อย่างเงี้ย
อืม
สุดท้ายขาดทุน
ทีนี้ในปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็คือเวลาเราไปรีไฟแนนซ์ใหม่เนี่ยทุกคนก็มักจะ
อืม
หนึ่งคือขอวงเงินกู้เพิ่มตัวเนี้ยมันทำให้ภาระไม่จบแน่นอน
อ่า